สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในเป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก แปดศูนย์ แปดศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สองเจ็ด สองเจ็ด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก เก้าสองเจ็ด เก้าสองเจ็ด นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ด้วยจ้าซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า